โอเคนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับกร กังฟูนะฮะและวันนี้ก็จะมาทำกับข้าวกันอีกแล้วเราก็จะกลับไปในจุดเดิมนะครับนั่นก็คือเมนูเพื่อสุขภาพนะฮะเพราะว่าช่วงหลังๆนี้รู้สึกว่าผมชักจะเอาใหญ่นะฮะชักจะกินเขาเรียกอะไรอะกินอะไรมั่วตัวไปหมดนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับรู้สึกว่าสุขภาพแย่ลงนะฮะก็เลยต้องกลับมาเข้าสู่โหมดเดิมวันนี้ก็จะมาแกงเลียงนะฮะมันก็จะใช้กะปิเนี่ยกระปุกใหญ่ๆนะ กะปิที่ผมซื้อมากระปุกละ100 กว่าบาทเนาะแต่ผมใช้กะปิไม่เยอะประมาณนี้นะครับนี่ฮะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยผมเริ่มเพื่อนๆก็หลายๆคลิปนะที่ทำไปแล้วก็คิดว่าตัวเองคิดว่าดีแล้วสุขภาพดีแล้วนะฮะก็เริ่มกินอะไรมั่วไปหมดนะฮะ ทำไมต้องกลับมากินอย่างเดิมเพราะสุขภาพไงครับทีนี้เราซื้อแต่ช่วงหลังๆผมก็ซื้อแต่หมูแต่อะไรมาเงี้ยเต็มไปหมดเลยในตู้นะนี่ผมก็จะต้องกลับมากินพวกผักแล้วตอนเนี้ยก็มีเนื้อนะมีเนื้อบ้างอะไรก็เน้นแต่เรื่องปลาอย่างเดิมนั่นแหละแต่ว่าหลังๆนี่ผมจะเน้นจำพวกน้ำมันพืชเนี่ยผัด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 อะไรประมาณนี้มีแต่ผัดผัดเยอะเลยอะ่ะแล้วก็กลับมากินข้าวขาวอย่างเดิมนะฮะแล้วก็มีจิบตอนนี้ไม่เอาแล้วพอจบเท่านี้อันนี้จบจริงๆนะรอบนี้จบจริงๆเพราะว่าเราได้ลองแล้วมันเกี่ยวข้องจริงๆนะครับเรื่องสุขภาพนี่มันไม่ได้เลยจริงๆนะฮะก็วันนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนแผนเปลี่ยนกลับไปเป็นอย่างเดิมดีกว่านะฮะไป คือเราต้องห่วงสุขภาพตัวเองมากให้มากขึ้นนะหนึ่งละเพื่อครอบครัวของเราเพื่อลูกเพื่อเมียของเราเนาะนะผมก็จะกลับมาสู่โหมดเดิมฮะแล้วก็วันนี้ก็แกงที่ผมมีก็นี่ฮะก็จะเป็นนี่เห็ดหูหนูขาวนะครับผมเรากลับมากินอย่างเดิมก็เป็นน้ำพริกกระปงกะปิอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าพวกไก่พวกอะไรก็จะไม่ต้มแล้ว ไม่ทอดแล้วนะฮะต้มอย่างเดียวลูกไปไหนเนี่ยแล้วลูกไม่มีนมกินอ่ะนะแม่ชงให้ลูกหน่อยสิ ผมคงต้องเติมน้ำหน่อยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมใส่ ไอ้นี่ไปก่อนนะฮะอันนี้แกงเป็นต้มเป็นผักรวมนะแกงเลียงผักรวม โอ้ยพูดผิดอยู่เรื่อย นี่ฮะ เห็ดมันดูดน้ำเนาะคงต้องกินอย่างนี้แล้วล่ะเพื่อนๆนะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเดินไปโน่นโอเคนะครับแต่ผมเติมน้ำหน่อยแล้วกันเนาะตอนนี้กำลังเดือดได้ที่เลยเนาะเพื่อนๆ ก็มีพวกหมึกพวกอะไรพวกนี้ซื้อมานะซื้อมากินตอนแรกเละเทะไปหมดอะชะล่าใจนะฮะทั้งที่กินยานะแล้วก็เขาเรียกอะไรอะแต่ยามันก็ไม่สามารถช่วยอะไรเราได้เลยสรุปแล้วแค่ประคองไว้เฉยๆก็เลยต้องกลับมาสู่โหมดเดิมอีกหนึ่งครั้งใครที่ดู คลิปนี้อยู่ก็ ก็ทำตามได้นะ ถ้าอยากลดน้ำหนักนะ ผมจะลองดูนับจากนี้ไปอ่ะผมจะลองดูนับจากนี้ไปนะ นับจากวันนี้ผมจะดูตามคลิปเลยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงก่อน แล้วผมจะดูเลยว่าจริงๆผมถ่ายคลิปไว้หลายคลิปแล้ว แต่คลิปนี้ผมจะลงก่อนวันนี้เลย แล้วผมจะจำวันที่ แล้วผมจะดูครบ1เดือนหรือเปล่า ครบ1เดือนหรือยังนะ แล้วผมก็จะกินแบบเนี้ย กินแบบในต้มๆย่างๆไม่ทอดเนาะ ผมก็จะลองกินแบบนี้ดู แล้วก็มีชานะ แล้วก็ไม่เค็มจัด แค่กะปินี่ก็ถือว่าผิดกฎแล้ว ใช่ แล้วเราก็กลับมากินในนี่อีกครั้งหนึ่ง เละเลย เอาไข่ไอ้นี่ทิ้งให้หน่อย เอาไปไหนอะ พูดเจ้าหายเฉย โถ จะใช้งานซะหน่อย นี่นะครับ พอดีผมลดแสงหน่อยนะครับ แสงจ้าเกิน โอเคนะ ผมคิดว่าได้แล้ว ถ้ากินพวกต้มๆเนี่ยมัน เดี๋ยวผมปิดแก๊สก่อน ถ้ากินพวกต้มๆเนี่ยผมว่ามันจะโอเค แล้วก็พวก คือไม่ผัดอ่ะ ผมเริ่มมีอาการ2วันละ 2-3 วันติดๆแล้วใส่น้ำปลาหน่อยเดียวไม่ใส่เยอะ เริ่มมีอาการก็รู้สึกว่าในหน้าอกมันจะพรุบพรุบยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะฮะ ก็เลยตกใจแล้ว แล้วก็ต้องเปลี่ยนแล้ว ยามันก็ไม่ช่วยอะไรได้หรอก ถ้าเราคุมการกินไม่ได้ โอเค นี่นะครับ เสร็จแล้วนะ ผมใช้แค่นี้นะ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวไปตักกันเลยครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยเลยนะฮะ น่าจะถ้วยใหญ่อะ ผมว่าผมเปลี่ยนเป็นกะละมังดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยนะฮะ ตัวผมเองเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนทุกอย่างอ่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก กินเป็นเห็ดเป็นผัก สุดยอดจริงๆสำหรับอาหารเมนูวันนี้นะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับผมนะฮะ ก็ได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆชมกันเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมว่าคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ